สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับโจอี้หังนะครับกลับมาพบกันนะครับประจำวันเสาร์ที่2กรกฎาคม2565นะครับ นะวันนี้ก็ถือว่าประมาณกลางนะครับเมื่อวานไวหน่อยวันนั้นช้าหน่อยเดี๋ยววันนี้หายนู่นนี่นั่นเอ้ยนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับเอานะครับนะเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับนะกำลัง เอาอะไรใหม่ๆมา ฝาก ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูสรุปผลทีเด็ดบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้เป็นฟุตบอลคู่เดียวเน้นๆอีกแล้วนะครับกินเต็มๆนะครับนะทั้ง3หน้าเลยนะครับนะก็เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกคู่ โบฮีเมียนเจอกับเดอร์รี่ซิตี้เมื่อวานนี้ก็ให้ต่อเดอร์รี่ซิตี้ด้วยราคาครึ่งลูกหรือปอปอโอ้โหขนาดราคาอะไรลงเหลือราคาเสมอนะครับครึ่งแรกเดอร์รี่ซิตี้นำขึ้นก่อนในนาทีที่41นะครับ1-0 จบเวลา90นาทีนะครับเดอร์รี่ซิตี้ชนะไปได้ด้วยสกอร์3-2นะครับนะก็กินเต็มทั้งสูงครึ่งแรกสูงเต็มเกมหน้าบอลสูงครึ่งแรกกินครึ่งหนึ่งนะเหลือครึ่งก็ลูกสูงเต็มเกมไม่ว่าจะเป็น2ลูกหรือ2ควบ2ครึ่งเนี่ยก็กินเต็มเพราะว่ายิงกันไป5เม็ดยิงโหดเหมือนโกรธเมียนะครับนะก็ แจ่มจันนะครับ 3-4 คลิปที่ผ่านมานะครับนะช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะครับไม่ต้องรีบร้อนบอลเตะทุกวันเลย เอาละครับนะวันนี้ก็คู่เดียวมันๆนะครับนะวันนี้โอ้ยนะนั่งทำปก4ชั่วโมงใครที่เข้ามาแล้วกดถูกใจกด Subscribe และ คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับขอแค่คอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้นะครับนะเดี๋ยวจะส่งอะไรให้หลังจากที่คุณคอมเมนต์มานะครับนะอ่ะ คู่แรกและคู่เดียววันนี้นะครับนะก็ เป็นฟุตบอล นอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับนะ ก็เปิดมา2คู่นะครับนะเป็นคู่ที่2นะครับนะคู่นี้เตะในรอบเวลา 22:59 น.นะครับนะอ่ะก็เป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับออสเกนูรันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโดกริมนะครับโดยราคาในคู่นี้นะตอนนี้เองเป็นทางด้านทีมเยือนโบโดกริมทีมอันดับ5ของตารางบุกมาต่อทีมเจ้าบ้านออสเกรนแลนด์ด้วยราคาครึ่งลูกไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยนะฮะสกอร์สูงเองเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3ไหลขึ้นเป็น3ลูกนะครับนะ ไม่ต้องดูแล้วนะครับนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะราคาต้นสายเนี่ยนะ M8 Bet หรือ Bet 365เอ้ยขออภัย M8 Bet หรือ M88 นะครับนะเปิดราคามาที่ปปจ่ายน้ำต่ำ 0.68 จ่ายน้ำร้นบอลรอง 1.02 และไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกไหลกระโดดข้ามนะครับเป็นครึ่งควบลูกเลย จ่ายน้ำบอลต่อเพิ่มขึ้น6ตังคือ 0.92 น้ำบอลรองลดลง2ตังคือ 1.00 นะฮะอาจจะไม่ได้เปิดภาพให้ดูนะครับนะเดี๋ยวจะ แคปให้ดูแล้วกันนะครับเนื่องจากนะครับมีคน ไม่หวังดีไปกดรายงานนู่นนี่นั่นมีปัญหาแค่ราคานะครับนะโอ้ย นะครับไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับนะ อ่ะ ราคาเนี่ยนะครับลดบนรองเนี่ยลดลง2ตังนะครับลดบนรองลง2ตังไหลขึ้นนะครับกระโดดข้ามไป2คู่เรทลดบนรอง2ตังจ่ายบอลต่อเพิ่มขึ้น6ตังนะครับผมบอกให้เลยว่านะครับลด2จ่ายแบบ6เนี่ย แปลว่าน้ำล้นมา4ตังทางด้านบอลต่อนะครับนะและผมบอกให้เลยว่าการจ่ายน้ำล้น2ฝั่งแบบนี้เหมือนกันกับเมื่อวานคือจ่ายน้ำล้นหลอกนะครับนะอ่ะคืออะไรก็แล้วแต่คู่นี้จริงๆมันไม่ยากเลยเพราะว่าคนต้องแห่ต่อโบโดกิมอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปกติผมจะสวนนะแต่อย่าลืมสิมันเพิ่งต้นเดือนนะครับนะก๋อมแกม อ่ะส่วนฟอร์มนะครับนะความสำคัญจริงๆแล้วเมื่อมาดู6นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านออสนะครับนะก็เป็นการชนะทั้งหมด4เกมแพ้2เกมนะครับนะ ส่วน ออสเนี่ยนะแพ้ติดกันในบ้าน4นัดติดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมสถิติเขาบอกมานะครับนะแล้วก็โบโดกิมเองนะครับ6นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะไป4เสมอ1นะครับ3นัดหลังสุดชนะรวดเลยส่วนออสเนี่ยนะ3นัดหลังสุดชนะ2แพ้1นะครับนะนัดล่าสุดก็ชนะมาทั้งคู่ ส่วน head to head หรือสถิติการมาเจอกันนะครับนะ2ทีมนี้ย้อนหลังไปแค่6นัดพอนะครับเต็มที่ไม่เกิน 2-3 ปีเต็มที่ไม่เกิน3ปีเพราะว่า ตัวนักเตะเนี่ยอาจจะย้ายไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับนะลาเจ็บป่วยไข้อะไรก็แล้วแต่นะอ่ะตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2021 นะครับ6นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับนะ ก็เป็นนัดแรกปี 2019 นะครับนะชนะ ออสไป 3-0 ในบ้านมีเสมอแค่เกมเดียวและก็โบโดกิมเนี่ยชนะไปทั้งหมด3เกมออส2เกม head to head ส่วนใหญ่จาก5เกมที่เป็นการชนะเนี่ยเป็นการชนะในบ้าน4เกมนอกบ้าน1เกมนัดเดียวคือโบโดกิมชนะในปี 2020 นะครับ 4-0 จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า6นัดเนี่ยออกต่ำไปแค่2เกมคือ2นัดล่าสุดเสมอ 1-1 ในบ้านของโบโดกิมนะครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากมายผมจะบอกให้เลยนะครับนะฟอร์มของโบโดกิมเนี่ย สดอยู่แล้ว4เกมหลังสุดชนะรวดแล้วก็ยิง โหดเหมือนโกดเมียนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือย่ำแย่ไปสะดุดแพ้2เกมบ้างอะไรบ้างคือโบโดกิมเองเป็นทีมที่เหนือชั้นอยู่แล้วในลีกนี้นะครับบ่ต้องมีอย่างมากมายนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งคือโบโดกิมเองถนัดเล่นนอกบ้านมากเลยนะครับนะในช่วงเนี้ยสดๆเลยนะครับนะเป็นบอลที่บุก มานอกบ้านนะต่อได้น้อยยิงแบบปัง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 นะ นะครับ ก็ต้องบอกว่าโบโดกิมเองชนะใน 3 แมตช์ล่าสุดเลยที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับนะ3นัดหลังสุดที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนคือชนะรวดทั้ง3เกมและตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาทั้งหมดนะครับที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนคือ5เกมชนะไปทั้งหมด3เกมแพ้2ยิง9เสีย7นะครับยิงเยอะเสียเยอะพอสมควรนะครับก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่าเขาเล่นนอกบ้านแต่ถ้าดูในบ้านนะเขาไม่แพ้ใครเลยส่วนออสเอง6เกมที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ ที่เล่นเป็นทีมเจ้าบ้านนะคือแพ้ไป4เกมและแพ้ในบ้าน4นัดติดนะครับอ๋อแล้วบักหนึ่งชนะ3นัดรวดนอกบ้านอีกฝั่งหนึ่งแพ้4นัดรวดในบ้านนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ดีเลยเพราะว่าแพ้2แพ้4เกมขออภัยนะครับชนะ2เกมนะครับก็คิดโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ 30% ต่อ 70% นะครับนะและยิงประตูจาก6เกมที่ลงเล่นเนี่ยยิงไปทั้งหมด7ประตูเสียประตูไปทั้งหมด11นะครับยิงน้อยยิงเฉลี่ยเกมละลูกเสีย11เสียเกือบเฉลี่ยเกมละเกือบ2ลูกขาดอีกเม็ดนึงนะครับ2คูณ6เป็น12นะก็มองว่าโอ้โหในบ้านเสียเกมละ2ลูกเลยเหรอนะครับยิงโหดเหมือนโกรธเมียนะครับบ่มีอย่างมากมายนะครับนะโบโดกิมบอลต่อง่ายๆนะครับนะไม่ต้องอัดไม่ต้องอะไรนะบอลเตะทุกวันนะครับนะเบาได้เบานะก็สรุปแล้วเนี่ยนะครับ จากทุกตลาดเลย นะ โบโดกิมเนี่ยแฮนดิแคปครึ่งควบลูกนะครับนะก็ให้อยู่ต่อโบโดกิมนะครับ2เรท2ราคาคืออะไรรู้ไหมคือเผื่อมันชนะไม่ขาดอย่างเงี้ย นะครับนะยิงครึ่ง ยิง1กินเต็มนะครับนะเอาง่ายๆ 1-0 เหมือนวันนั้นนะเหมือน 2-3 วันที่ผ่านมานะเนี่ยต่อ2เรท2ราคานะครับนะเนี่ยนะตามนี้เลยนะครับนะคือครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกส่วนสกอร์สูงนะครับ2ลูกครึ่งควบ3ยิงถึง3อยู่แล้ว90นาทีคือ2เม็ดมีรองท้องอยู่แล้ว90นาทีคือ2เม็ดต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าบ้านเองเสียเฉลี่ยในบ้านเนี่ยเก็บเกมละ2ลูกและโบโดกิมเองคือยิงโหดเหมือนโกรธเมียและครึ่งแรกเนี่ยนะครับผมให้เต็มที่คือเม็ดหนึ่งนะครับลูกควบลูกครึ่งใจเย็นๆแต่ถ้าครึ่งแรกนะครับนะออสเกนแลนยิงนำก่อนในครึ่งแรกภายใน35 นาทีหรือ30 นาทีเอา30 นาทีพอปลอดภัยคือถ้ายิงก่อนนะบอลลองยิงก่อนนะรีบกดย้ำสูงครึ่งแรกเลยมีเม็ดที่2ตามมาแน่นอนนะครับนะบอลลองยิงก่อนบอลต่อยิงคืนนะครับก็สรุปให้เป็นบอลต่อ3หน้าต่อโบโดกิมครึ่งลูกครึ่งควบลูกสูงในเกม2ลูกครึ่งควบ3และสูงครึ่งแรกเลทไหนก็ได้ที่ไม่เกิน1ลูกนะครับชอบจัดขัดสวนเลยสำหรับแนวทางนี้ให้ไปนะ อ่ะก็เมื่อวานนี้เริ่มอัพ คลิปในช่อง TikTok แล้วนะ ช่องแรกเลยนะครับช่องที่ เป็นจุดเกิดใน TikTok เลยนะ เมื่อวานก็ 1,900 วิว 2,000 วิว 400 ไลค์ 500 ไลค์นะก็ถือว่าตอบรับดีมากนะครับนะเดี๋ยวจะเอาลิงก์ช่อง TikTok ช่องใหม่ล่าสุดที่จะอัพคลิปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อัพทุกวันมาแปะให้ใต้คลิปนะครับขอทุกคนโชคดีแนวทางทีเด็ดบอลวันนี้สวัสดีครับผม